มาดูปืนหน่อยดีกว่าปืน อ่า ตรงนี้นี่ เลือดร้อยนะครับ เลือดร้อย ไม่ได้แต่งเติมใดๆ ก็ตัวละครมีแต่ไม่ได้ใช้ ตัวละครหน้ากากมีไม่ได้ใช้ อืม ดูที่อาวุธ อาวุธปืนที่ซื้อซ่อมเนี่ยมีทั้งหมด เก้ากระบอก ตังมีแต่ไม่ได้ใช้ มีแค่เนี้ย มาไล่ดูกัน นี่ power สามสิบ ยิงทิ้งลดสามสิบ ตอนนี้ปืนโค้ด ใช้โค้ดเอา ก็ ยิงทิ้งเลือดลดหมด ยิงทิ้งก็ตาย แปดสิบเอ็ด อันนี้ก็แปดสิบเหมือนกัน ห้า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 เหมือนกัน คือไม่แตกต่างกัน อันนี้เป็น เคียวเทค ลงทะเบียนถึงจะได้ ลงทะเบียนในเว็บ ในปืนซื้อ ของตรงนี้เวลาเนี่ยคือ เก็บทั้งหมด บางทีก็ได้มามันแจก ดูตัวละคร ตัวละครนี่ก็ ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร ดูไอเทมดีกว่า ไอเทมมีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลย เปิดนะ เปิดเล่นสักชิ้นหนึ่ง อืม สเปน รัสเซีย นี่ เอ่อ ไหนอะ นี่สเปน นี่สเปน นี่รัสเซีย สองอัน เปิดเมื่อกี้ ก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไร หมดแล้วทั้งตัว แล้วก็อย่าลืม ไปทำฉายาด้วยนะครับ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ปล่อยมันเล่นไป <laughs> อย่าลืมไปทำฉายาด้วย กดตรงนี้ข้อมูลของฉัน แล้วก็ซื้อเอา เลือกเอาแค่ตรงนี้ แล้วตอนเข้าเกมมันจะมีให้เรายิงว่าเราต้องใช้ปืนอะไรยิง ต้องใช้ ต้องทำภารกิจอะไรถึงจะสำเร็จบ้าง อย่างปืนกลเบาเนี่ย เราก็ไปหาปืนกลเบา ปืนกลเบา นี่ ก็ดูตรงนี้ ปืนกลเบาก็เนี่ย พวกเนี้ย กลเบา มันจะเขียนเอาไว้ปืนกลเบาเนี่ย กลเบา คิด ซูเปอร์วี เค วัน นี่ก็ถือเป็นกลเบาเหมือนกัน อาวุธหลักเป็นกลเบา โอเคครับ จบ ไม่มีอะไรแล้ว